สำหรับหน่วยที่ 6 นะคะ เมื่อกี้คลิปก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นไฟล์ความรู้ที่ 6.1 นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นในขั้นตอนของการปฏิบัตินะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน่วยที่ 6.2 นะคะ การเรียกใช้ PHP MyAdmin และ 6.3 นะคะ กระบวนการสร้างฐานข้อมูลด้วย Sql ถ้าหากว่านิสิตคนใดนะคะ ไม่อยากอ่านในไฟล์ความรู้ที่ให้ไปนะคะ ก็สามารถที่จะทำตามคลิปนี้กันได้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า localhost นะคะพอเข้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าแบบนี้ แล้วก็มาที่ PHP MyAdmin นะคะ ตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่ user และ password ในหน่วยที่ 5 เนี่ย เราให้ตั้งไปแล้ว ให้ทำไปแล้วเนาะ โดยส่วนตรงนี้เราจะกรอกเป็น root นะคะ root ส่วนตรงนี้เนี่ย จะเป็นรหัส 1-8 เนาะแล้วกด go ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ เนี่ย ในส่วนของตรงนี้เนี่ย เขาจะเรียกว่ากระบวนการการเรียกใช้ PHP MyAdmin นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่กระบวนการสร้างฐานข้อมูลด้วย Sql แล้วในส่วนนี้นะคะ จะอยู่ที่หน่วย 6.3 นั่นเองขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้ไปที่ new ก่อน ขั้นตอนนี้จะเป็นการสร้าง Database เนาะ เดี๋ยวเปิดสไลด์ตรงนี้ไปด้วยเลย จะเป็นในขั้นตอนของการสร้าง Database ขั้นตอนแรกเขาบอกว่าเข้ามาหน้านี้ให้ไปที่ new นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย พอกด new แล้วให้เราทำการตั้งชื่อ Database ตรงนี้จะตั้งเป็นอะไรก็แล้วแต่เรานะคะ ตั้งให้มันเกี่ยวกับเทคโนก็ได้เนาะพอกด new ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้จะให้เราสร้าง Database เดี๋ยวจะสร้างเป็นชื่อนี้นะคะ แล้วส่วนของตรงนี้ให้เป็น UTF-8 Unicode นะคะ UTF-8 Unicode ตัวนี้นะคะ ทำตามเลย หลังจากนั้นกด create เนาะกด create สร้างไม่ได้เพราะว่า อ๋อ ไฟล์มันน่าจะเคยสร้างมาแล้วมันซ้ำกัน ก็เปลี่ยนเป็น database 64 แล้วกันนะ create เห็นไหมคะว่ามันขึ้นตรงนี้แล้ว ไฟล์ database ที่เราได้สร้างไปเมื่อกี้เนาะ ต่อไป หลังจากนั้น จะเป็นขั้นตอนของการ สร้างตาราง หรือว่าที่เราเคยเรียนไปแล้วก็จะเรียกว่า table นั่นเองนะคะ ให้เรากดไปที่ database ที่เราสร้างเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อตาราง อันนี้จะตั้งชื่อว่า techno_table นะคะ แล้วก็กรอก field ไปจำนวน 4 field หรือว่าที่เราเรียกว่าคอลัมน์นั่นเอง แล้วกด go นะคะ ทีนี้นะคะ เขาก็จะมี รายละเอียดของ field เนี่ยจำนวน 4 field ให้เรากรอกลงไปนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้นิสิตไปดูที่สไลด์ก็ได้ สไลด์ PowerPoint ที่ให้ไปเนาะ สไลด์ที่ 10ทำตามนี้เลย ตั้งชื่อตามนี้เลย มี ID st name นะคะ st birthday แล้วก็ st เบอร์โทรตรงนี้เนาะ ตั้งตามไปเลยก็ได้ แล้วทีนี้ ตามไม่ทันเนาะ ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวกลับไปดูย้อนหลังอีกทีนึงก็ได้เขาก็บอกว่าให้กำหนดเป็นชนิดข้อมูลเป็นวาชาทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีแค่วันเดือนปีเกิดเนี่ยที่เป็นเดทแบบนี้เนาะ เปลี่ยน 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 แล้วก็มีการกำหนด ขนาดอักษรมี 8 เลขประจำตัวมี 8 ตัวนะคะ แล้วก็ชื่อสกุล 255 birthday วันเกิด 8 ตัว แล้วก็โทรศัพท์ 10 ตัว ก็จะเป็น 8 กับ 255 แล้วก็ วันเกิดเท่าไหร่นะ วันเกิด 8 เบอร์โทรแล้วก็ 10 นะคะ แล้วก็ตั้งตรงนี้นะคะ ให้เป็น primary key เป็นคีย์หลักนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กด save นะคะ ตรงนี้ ลืมบอกไปนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรง structure เนี่ย หรือว่าตรง SQL เนี่ย มันจะมี ตรงเนี้ย จะเป็นภาษา SQL นะคะ ให้กรอก แต่ว่า เราเชื่ออยู่แล้วว่าการใช้ภาษา MySQL เนี่ยอาจจะยุ่งยากเนาะ เราก็เลยใช้โปรแกรมตัวนี้ในการจัดการฐานข้อมูลนั่นเองเนาะ ทีนี้พอสร้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตารางที่เราได้สร้างไปเมื่อกี้ เห็นไหมคะว่ามันจะยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย กดตรงนี้ structure ตรงนี้นะคะ ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยเมื่อกี้ ถ้าเรากดคำว่า browse ตรงนี้นะคะ ปกติแล้วเราจะมีข้อมูลให้กรอกให้ใส่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนรายละเอียด field ที่เราได้ใส่ไปเมื่อกี้ เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็น field ที่เรากำหนดไว้ หรือว่าตรงนี้เราจะเรียกว่า attribute เนาะที่เราเคยได้เรียนไป ต่อมานะคะ เราจะ เข้าสู่กระบวนการเพิ่มข้อมูลในตารางนะคะ ถ้าทำตามเนี่ยจะแป๊บเดียว ถ้าดูในสไลด์ก็อาจจะนานหน่อย สำหรับการเพิ่มข้อมูลในตารางนะคะ ให้ไปที่ insert นะ ในส่วนของตรงนี้เห็นไหมว่าคอลัมน์หรือ field ที่เราสร้างเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ ให้เราทำการกรอกชื่อ ใครไปก็ได้ใส่ลงไป สมมติว่า กรอกว่าอะไรดีล่ะ เดี๋ยวเรา เบอร์อะไรก็ว่าไปทีนี้ก็ มั่นใจแล้วว่าใส่ข้อมูลถูกต้องทีนี้ก็กด go ได้เลย สังเกตเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นโค้ด ของ Sql ถ้าเราเพิ่ม ลงไปถูกต้องเนี่ยมันก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้เนาะ ทีนี้ทำยังไงต่อ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเรามาดูข้อมูลที่เราได้กรอกไปเมื่อกี้เนาะว่ามันขึ้นไหม ข้อมูลตรงนี้นะคะขึ้นแล้วหรือว่าถ้าหาก คนไหนเนี่ย อาจจะขึ้นแบบเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้หรือว่าไม่ขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีการ ใส่ข้อมูลผิดหรือเปล่าหรือว่าอะไรแล้วก็ลอง ไปแก้ดูอีกทีนึงเนาะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอะไรเอ่ยดูกันนะ นี่เห็นไหมคะว่าที่บอกไปเมื่อกี้ ถ้ามีการขึ้นเป็นเครื่องหมายอย่างเงี้ย question mark แสดงว่าเรากรอกอะไรผิดหรือเปล่าใน field ของเราอะ ตรงเนี้ยค่ะ เราสามารถที่จะ edit แก้ไขได้เนาะ กด change กด change นะคะ โทษที นะก็คือตรงนี้เราจะต้องมาแก้ที่ correlation ตรงนี้นะคะ correction ตรงนี้ ให้เป็น UTF-8 นะคะ Unicode CI นะคะ แก้ให้หมดให้เหมือนกันทุกอันเนาะ ยกเว้นวันเดือนปีเกิดที่จะต้องเป็นในลักษณะของวันที่เท่านั้นนะคะ ต่อมา การเพิ่ม field นะคะ การเพิ่ม field ก็ เหมือนเดิมเลย เราอยากจะเพิ่ม field สมมติว่าข้อมูลตรงนี้มันน้อยไป ใช่ไหม เราต้องการที่จะเพิ่ม field เนาะ เราไปที่ add เลยอยู่ตรงนี้เนาะ add แล้วก็เลือกได้ว่าจะให้มันอยู่ระหว่างตรงไหนกับตรงไหน แล้วก็กด go เลย ทีนี้ก็กรอก field ที่มีชื่อ สมมติว่าจะกรอกอีเมลก็ได้ กรอก อีเมลตรงนี้ แล้วก็กรอกเป็นวาชาเหมือนเดิม แล้วกด save อ๋อ ลืมกรอกตรงนี้เนาะ กรอกสัก 255 ไปเลย แล้วกด save แค่นี้ ตรงนี้ขึ้นเหมือนเดิมเลย ถ้าขึ้นถูกก็แสดงว่าเรากรอกข้อมูลถูก มาดูตัว field ที่ได้เพิ่มไปเนาะ ก็ขึ้นแล้ว ทีนี้เท่ากับว่า field ของเราเนี่ย มีจำนวน 5 field ด้วยกัน ทีนี้นะคะ การลบ field ที่ไม่ต้องการ เมื่อกี้เราได้ทำการเพิ่มไปแล้ว ทีนี้เราไม่ต้องการให้มันมี field ที่เราเพิ่มเมื่อกี้ล่ะ เรากด drop ได้เลย แล้วกดโอเคเนาะ ก็จะเห็นว่า field ที่เราไม่ได้ต้องการก็จะถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ ในส่วนของหน่วยที่ 6 เนี่ย ในหน่วยที่ 6.2 แล้วก็ 6.3 เนี่ย ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่มีอะไรมาก แค่รู้หลักการในการลบ การแก้ไข หรือว่าการเพิ่มข้อมูลเนี่ย ก็สามารถที่จะสร้างฐานข้อมูลกันได้แล้ว แต่อันนี้ยังถือว่าเป็นเบื้องต้นอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามีอีกนะคะ มีอีกในส่วนของ 6.4 6.5 เดี๋ยวเรามาดูที่ 6.4 กันเลย ในส่วนตรงนี้ค่ะจะ ต้องใช้ ตัวโปรแกรมในการแก้ไขโค้ดนะคะ ซึ่งอาจจะ ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมมา ซึ่งถ้าหากใครมีโปรแกรมอื่นที่อยากจะใช้ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าในส่วนตรงนี้จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ Visual Studio Code นะคะ ซึ่ง ดาวน์โหลดมาไว้เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย เราจะต้องได้ใช้แน่ๆนะคะ สำหรับอันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ